มีคนเคยบอกผมนะครับว่าอาชีพที่ underpaid หรือว่าได้เงินน้อยกว่า ความเป็นจริงอ่ะคือควรจะได้เยอะกว่านั้นก็คือนักกายภาพบำบัด เพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณซื้อนักกีฬามาค่าตัวเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านแต่คุณไม่มีนักกายภาพบำบัดหรือว่าคนที่ทำให้เขานักกีฬาอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะซื้อ นักกีฬาเหล่านั้นมาให้เจ็บๆนอนเล่นอยู่บนเตียงพยาบาลทำไม นั่นเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าบางครั้งหากคุณซื้ออะไรมาแพงแล้วคุณก็ควรจะลงทุนไปกับสิ่งที่ทำให้สิ่งที่คุณซื้อมาสามารถใช้งานได้เต็มที่ที่สุด หนึ่งในนั้นก็คือ ความเย็นครับ คุณผู้ชมจะเห็นนักกีฬาซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนหลังจากแข่งเสร็จเขาจะเอาเท้าไปแช่ในถังน้ำแข็งเพราะว่าหลังจากจบเกม ความเย็น ยิ่งเย็นเท่าไหร่จะช่วยรักษาจะช่วยทำให้โอกาสในการได้รับบาดเจ็บของนักกีฬาอาชีพลดน้อยลง เราเคยเห็นนะครับน้ำแข็งที่ถูกเทลงไปในน้ำเย็นจำนวนมหาศาลแต่เขาบอกว่าเย็นแบบนั้นเย็นไม่พอและสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีนักเตะเจ็บน้อยที่สุดทีมหนึ่งในโลกเพราะเขาลงทุนกับห้องเย็นตู้เย็นจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ฝรั่งเรียกว่า Ice Chamber ตู้เย็นห้องเย็นเกือบสิบกว่าล้านเป็นยังไงชมครับ
จิ้งจอกสยามได้ลงทุนซื้อ Ice Chamber ห้องนี้มาไว้ที่สนามซ้อมและที่สนามแข่งด้วยมูลค่าเกือบ สิบ ล้านบาท ห้องเย็นนี้มีดีอย่างไร เราได้รับเกียรติจากคุณผู้ชง มัสยวานิชผู้ช่วยเลขาธิการสโมสร และผู้จัดการศูนย์ฝึกเยาวชนไทยในอังกฤษ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเครื่องนี้ ที่ทำให้เลสเตอร์เป็นทีมที่มีนักเตะเจ็บน้อยที่สุดทีมหนึ่งในยุโรป
อ่ะพวกอันนี้คืออะไรฮะ
เป็น ice chamber ไว้แช่น้ำแข็งเพื่อ recovery แทนที่จะแช่อ่างอ่างน้ำแข็ง ก็เข้าไปมีสองห้องนะ ห้องแรกก็จะลบ หกสิบห้า องศา ประมาณเข้าไป สามสิบวิ แล้วก็จะเดินต่อเข้าไปเครื่องห้องที่สองลบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาอีกประมาณ สอง นาทีครับเข้าไปก็จะถอดเสื้อที่ขาสั้น แล้วก็ปลอกแขนปลอกข้อศอก แล้วก็รองเท้าพิเศษเพื่อกันว่าไม่ให้โดนกำแพงไม่งั้นเดี๋ยวจะ ผิวหนังจะไหม้
ทำไมเวลาหลังจากเล่นเสร็จทำไมต้องเข้าไปในห้องเย็นมากๆมันช่วยอะไรฮะ
เพราะเหมือนว่าถ้าเป็นสมัยก่อนมันแช่น้ำเย็นใช่ไหมครับแช่อ่างน้ำแข็งแบบว่านักบอลไม่ชอบเพราะว่าหนึ่งทั้งตัวเปียกทั้งตัวแข็ง
เออ เออ
แล้วก็มันจะไม่ค่อยสบายตัว แต่อย่างนี้ไปแห้งๆเหมือนแบบเข้าไปแล้วแล้วการที่กล้ามเนื้อจะหายเร็วขึ้นมันช่วยได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันกลับมาที่กล้ามเนื้อที่ฉีกขาดไปมันจะหายเร็วขึ้น
ดีขึ้น
แล้วเรามีอาจจะเห็นที่ stadium แล้วครับเรามี ice chamber ที่เอ่อ stadium เป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกที่มี ice chamber ใน stadium หลังแข่งปุ๊บเมื่อก่อนต้องเป็นต้องนั่งรถมานี่เดี๋ยวนี้เข้าห้องที่ stadium ได้เลย เราเริ่มใช้อันเนี้ยครั้งแรกตอนเราไปเช่ามาตอนเราหนีตกชั้นเมื่อสองปีที่แล้ว
อืม
มันเห็นผลว่านักเตะเนี่ย recovery ร่างกายได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่ถึงแม้พักหนึ่งวัน แต่ว่าการกล้ามเนื้อฉีกแล้วก็กล้ามเนื้อที่แบบฉีกขาดที่บวมหายเร็วขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หายเร็วขึ้น
แล้วมันต่างกับผมไปนอนในตู้เย็นบ้านผมยังไงฮะ
เพราะว่ามันมัน
เย็นไม่ถึง
มันไม่ไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อ่
แล้วแล้วตัว
เออ
า
เข้าไม่ได้เท่านี้มันลบลบร้อยหกสิบห้าใช่
เออ
อ่า
ไหมครับแล้วมันเข้าถึงมันจะไม่มันเข้าไปจะโอเคอาจจะอาจจะหนาวแต่ไม่ได้หนาวขนาดที่ทนไม่ได้
ถ้าเกิดสมมุติไม่ได้ทำอะไรเข้าไปเล่นๆได้ไหม
ก็ได้ ช่วยกล้ามเนื้อที่เราเดินแล้วแบบอาจจะปวด
แต่แต่
เมื่อย
เปิดปวดเมื่อย
เราไม่ต้องแก้ผ้าเดินเข้าไปได้ไหม
มันก็ไม่ work เพราะมันจะไม่
ไม่ถึง
มัน
แค่อยากวัดความเย็นดูลองเข้าไปดูได้นะ
เนื้อ
ได้แต่แต่พี่เพิ่งเปิดเลยไม่แน่ใจว่ามัน
เออไป
บ๊ายบาย
มันจะไม่ยังไม่หนาวมากเพราะว่ามันจะไม่หนาวมาก
เกือบ สิบ ล้านเพื่อบำรุงรักษานักเตะก็ถือว่าคุ้มสุดๆละครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสองปีกว่าๆที่แล้วผมเคยนำเสนอเรื่องเรื่องหนึ่งที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้บอกว่าจะเปิดโอกาสให้กับเด็กไทยที่เก่งที่สุดได้บินไปเก็บตัวที่ประเทศอังกฤษไปเรียนทั้งภาษาไปเรียนทั้งเทคนิคการเป็นยอดนักฟุตบอล คุณผู้ชมสองปีผ่านไปแล้ว น้องๆเหล่านี้จะเก่งแค่ไหนแต่จะเก่งแค่ไหนมันวัดกันแบบนี้สนุกที่สุดครับ เพราะว่าน้องๆเด็กไทยรุ่นแรกที่ได้ไปฝึกที่ประเทศอังกฤษ จะมีโอกาสได้เจอกับน้องๆรุ่นสองรุ่นแรกสองปีอยู่ที่อังกฤษจะเก่งแค่ไหนไม่รู้ฮะ รุ่นสองที่ทางด้านสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับ King Power ได้เฟ้นหาว่าเป็นเด็กไทยที่เก่งที่สุดที่กำลังจะถูกส่งไป พี่ใหญ่ น้องใหม่ จริงๆไปเจอกันที่สนามไม่มีใครคิดเขาบอกว่าเฮ้ยไหนๆมาแล้วซัดกันเลย จะเป็นอย่างไร ช่วงหน้า มันส์ครับ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free